ในส่วนเรื่องการศึกษาเป็นปัจจัยหลักของการพัฒนาประเทศ เนื่องจากสภาพพื้นที่ทำให้พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรไม่สามารถส่งลูกไปเรียนในพื้นที่ในเมืองได้ ทางเทศบาลเมืองปางมะค่าได้มีการตั้งศูนย์มาเด็กเล็ก แล้วได้ดำเนินการเปิดโรงเรียนเทศบาลเมืองปางมะค่าต่อ เพื่อให้เด็กในพื้นที่ได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น
ทางเทศบาลของเราได้มีโรงเรียนอนุบาลปางมะค่า ซึ่งมีเด็กจำนวนประมาณเกือบสามร้อยคน ในพื้นที่ของเรามีจำนวน ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ห่างไกลทางเทศบาลเราซึ่งได้ดูแลโดยมีรถรับส่งเด็กนักเรียนของเราฟรี และมีอาหารกลางวัน อาหารเสริมนมให้ เทศบาลเมืองปางมะค่าได้เห็นเป็นสำคัญว่าเด็กในเมืองปางมะค่านี้จะได้เป็นอนาคตของชาติต่อไปค่ะ
ก็การพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ เป็นสิ่งที่หน่วยงานเรารับผิดชอบ เพื่อให้เด็กเราเติบโตอย่างมีคุณภาพ มีการพัฒนาตามวัยทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม แล้วก็สติปัญญานะคะ ดังนั้นการพัฒนาเด็กต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครอง เพื่อให้เด็กพร้อมในการเข้ารับการศึกษา และในระดับที่สูงขึ้น โดยที่ว่าให้เด็กมีคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอะค่ะ สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา เป็นการพัฒนาเด็กที่ว่าจะได้แบบมีความรู้ หรือว่ามีการพัฒนาของเด็กนอกจากห้องเรียนนะคะ ถ้ามีกิจกรรมหรืออะไรนี่ก็คือการร่วมมือของผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ ที่เรามีศูนย์เด็กเล็กขึ้นมานี่ก็ผู้ปกครองก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ ในการประชุมผู้ปกครองแต่ละครั้ง ก็มีการชี้แนะการดูแลเด็กเล็กดูแลลูกหลานของท่านนะคะว่ามาโรงเรียนเป็นยังไงอยู่อยู่ทางบ้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้สอดคล้องกันดูแลอย่างดีที่สุดอะค่ะ เหมือนลูกหลานเราเองเลยค่ะ
โรงเรียนเทศบาลเมืองปางมะค่าของเรา มีการบริหารจัดการโดยที่ท่านนายกให้แนวนโยบายต่างๆ ท่านนายกจะเน้นในการเรียนการสอนจากคุณครูที่ดูแลอยู่ มีความชำนาญ และก็มีทั้งเอกภาษาอังกฤษ เอกภาษาไทย เอกภาษาจีน แล้วก็นาฏศิลป์นะคะ ซึ่งทำให้เด็กของเรามีคุณภาพเทียบเท่ากับเด็กข้างนอก เมื่อจบออกจากโรงเรียนเราไปแล้วสามารถที่จะไปต่อโรงเรียนเอกชนได้ และเป็นทางเลือกให้กับผู้ปกครองนะคะที่จะส่งลูกหลานมาเรียนกับโรงเรียนของเรา ท่านเอาลูกหลานของท่านเอามาฝากกับโรงเรียนเทศบาลของเราแล้วท่านรักยังไงเราก็รักลูกท่านเหมือนอย่างบุตรหลานของเราเองเราคณะผู้บริหารท่านนายกและคุณครูทั้งคณะกรรมการก็จะดูแลลูกหลานของท่านเป็นอย่างดีค่ะ